บรรยากาศของสัปดาห์การส่งเสริมพระพุทธศาสนากันบ้างนะคะ ปรากฏว่าปีนี้ค่ะราคาของดอกบัวที่จังหวัดพิจิตรสูงกว่าทุกปีที่ผ่านมา ขณะที่ยอดจองห้องพักที่จังหวัดอุบลราชธานีตอนนี้นะคะทะลุ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เพราะว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาร่วมงานแห่ประเพณีเทียนพรรษาเป็นจำนวนมากค่ะ นายวิชุกรกุหลาบศรีผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดสำนักงานจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมกับเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ไปตรวจดูความพร้อมของห้องพักตามโรงแรมแล้วก็แมนชั่นในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีเตรียมความพร้อมค่ะที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาชมความงามมาชมความงามในงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระหว่างวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ตอนนี้นะคะมียอดจองห้องพักโรงแรมแล้วก็แมนชั่นมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวด้วยการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมตามที่พักด้วยซึ่งหากที่พักในตัวเมืองไม่พอตอนนี้ทางจังหวัดเขามีการเตรียมที่พักในแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติไว้รองรับค่ะอย่างเช่นแก่งสะพือแม่น้ำสองสีหรือว่าผาแต้มคาดว่าจะมีเงินสะพัดในช่วงนี้กว่าสามร้อยล้านบาท
ส่วนนี้ที่ตลาดสดเทศบาล